สบายดีอีกรอบนะพี่น้อง ตอนนี้รถแห่ เอาป้าไปฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮามาเอาเด้อ
ป่านนี้ตัวพี่ไปอยู่ไหน รู้ไหมว่าใครเขาเป็นห่วง หลายปีที่พี่ไปเสี่ยงดวงอยู่เมืองหลวงคูเวตประเทศไกล ร่วมปีแล้วพี่ไม่มีข่าวจะกลับบ้านเราเลยนะน่าสงสารคนรอนี่น้องเป็นห่วงใย ทำไมเงียบหายไปเลย ส่งไปนั้น ไปนั้นวันหันมาจะมีบอลวันว่าเห็นพี่ย้อนพี่ย้อนขึ้นบ้านยานเฮ้ยหรือว่า หรือไม่ส่งหันทำให้เจ้าชีวิตจังมีเหลือ หากยังไม่ตายพี่ชายจะมา ส่งมา ห่วงพี่นักหนา ข้าวปลากินไม่ลงเลย ไปอยู่คูเวต มีเหตุอะไรพี่เอ้ย ไม่กลับมาเลยลงเอยกับใครหรือยัง คิดต่อตั้ง ตั้งแต่น้องจะมาไม่ได้แบบเพชร แพ้แพ้คนแย่แม่น้ำไปตกหักอยู่บางทางใดหรืออายไปเป็น
ถือเอาเด้อลูกรถน่ะเด้อ
แห่งสงคราม เข้าแน่
จักเพิ่นสิฮอกเขาทางใดแล้วพี่น้องเอ้ย
หากยังไม่ตายพี่ชายจะมา ส่งลงเอยกับใครหรือยัง คิดต่อตั้ง ต่อตั้งแม่จังมาจังมาแม่มันก็แบบแพ้แพ้ แพ้แพ้คนแย่แม่นนะไปตกหักอยู่บ้านทางใดหรืออายไปเป็นชาเดย แห่งสงครามนกเขาแน่
อายุกับเวลานะ
เขาสิชื่ออะไรบ้างวะ เพื่อนขออารมณ์พัดตึงมาก
คนมันก็งอมแล้วคนก็ได้
ผู้บ่าวไม่มาเจอ น้องนี่ยังละเมอไม่มีใคร ล่องลอยแล้ว หัวใจน้องพัง สายตาสาแสงสวยสวยงามเด่นใจน้องน้อง สวยดูเมืองน้ำดาวไอ้ทำให้ช้ำดวงแน่มาไปได้แค่สาวไม่เกิดมาเดินพวงอกหักแล้วหัวใจอกหักทั้งยวงน้ำตาสาวนาลินลวงไอ้ไม่ห่วงสาวเพื่อนละตาไอ้ไม่ห่วงสาวพอมาตั้งบอกไม่บอกให้สาวมาเจอเปิดเลยอยู่ข้างคนเดียวแสนเดียวหาใจบอกมาดอกไอ้พอละหัดพอแนวได้อยู่ไอ้พอละหัดพอแนวได้เลยมาใจไอ้บอกเฉลยดุเดือหรือเปล่า ไม่ ก็คือไอ้นะจะใช้เพื่อรอคอยคุณจะใช้อย่างบายเสียศูนย์หรือว่าบุญของเอาบ่หรือว่าบุญของเอาบ่ เดี๋ยวพี่จ้าเลยให้พี่หวังดีบอกว่าตั้งบอกไม่บอก
เข้าซอกเข้าทุกซอยพี่น้องเอ้ย ในหมู่บ้านนี่มีว่ามีจักอันนั้นแหละเข้าทุกซอยบ่ฮู้ว่า เขาจ้างมาเท่าใดพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเขาจ้างมาเท่าใด เดี๋ยวแม่น้องแทนก็สิไปรีวิวอยู่วัดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนี่ยมาตอนนี้ก็แม่น้องแทนก็สิกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย สิพาลูกชายอันเที่ยวได้ของเล่นห้ามไว้ถุงย่านะไหมลูก
ขอบคุณกับพี่น้องที่แฟนแฟนหมอลำกับพี่น้องชาวศรีสะเกษ
ได้ของเล่นบ่ ได้ยังบ่ห้ามได้ยังลูก รถไถ
สำหรับคำคืนนี้ครับขออนุญาตสัมภาษณ์เป็นก่อนล่ำล่าพี่น้องไปก่อนขอบคุณพนักงานผู้จัดการทุกท่านขอบคุณพี่น้องกับไปรุ่นน้องสาวกับล่าพี่น้องไปก่อนครับนะฮะมื่อนี้มีความสุขมากๆครับ
น้องแทนได้รถไถว่าซะ
ยกมือขึ้นบายไม่เป็นความหมายว่าไอ้ลาก่อนลาก่อนลาก่อน บ่ยานดอกคำพอ ไอ้สิโยกลับคืนมาไอ้ห่างเจ้าเพียงแต่กายส่วนหัวใจ คงอยู่กับนางขวัญใจของหนุ่มบ้านนา ที่ได้โศกาเลยนะคนดี หมอลำเศร้าแล้วหมอลำเศร้าแล้ว ทำมาเมื่อสัญญาบ่ลืมบอกนาบ่ลืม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  เดินทางที่เสนยังอยู่ ในดวงดี ลืมนางหางนอไม่ดอกพยอมหางเดือนสี่ ยังจำได้ดีรอยวันพันปีที่บ่ได้ลืมงาน เพลงยังก่อน ผมมีนักบ่ลองอะไรครับ มือใดนอนนอนอายเดี๋ยวง่ายๆให้น้องเน้นเบื่อ ก็จากไป ก็สั่งไป แม้จะกลับไปแม้จะไปแม้จะกลับไป ไอ้เรื่องลง
ป้าพี่น้องกระเป๋าขายของกะลายอยู่พี่น้องเอ้ย
เรื่องเป้า เปลี่ยนไป มีแฟนใหม่
ของขายเด็กหน่อยกะลายพี่น้องเอ้ยถ้าแต่ว่าลูกชายน่ะได้ไปแล้วพี่น้อง ได้ของเล่นไปแล้ว มางามาถูกแล้วแต่ว่าราคามันก็บ่แพงดอกด้ามละสามสี่สิบบาทนี่แหละพี่น้อง ก็พอซื้อลูกอะนะพอซื้อให้ลูกเล่นอยู่ บ่เอาได้ลูกบักหลาได้ได้ในมือบักหลานะ ไปย่างปะ ย่างออกปะ อีหยังลูก อยากได้ บ่เอาก็ย่างลูกบ่เอาก็ย่าง มากับลูกชายพี่น้องเอ้ยกับน้องพ้นน้องฟ้า พี่น้องคลิปนี้นะต่อคลิปอันรถแห่เด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่น้องแทนบ่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่ง ตั้งแต่เมื่อวานพู้นแหละก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะพี่น้องเพราะว่าคลิปบ่พอก็เลยแม่น้องแทนสิขอตัดต่อแบบอยู่ในบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย ว่าลุงเพิ่นมาจะมาหยังลุง
สวัสดีป้าลุง
ฮอดไสละเฮือนนะ
มันในห้างกำลังห่อกำลังมักพืช
เฮาก็มักพืช
โดยกำลังมักพืช
เอาไสคือว่าเอาดินเข้าแหละมันบ่พอบ่
พอลุงมาดินเข้าไปมันแบบว่ามันมักน้ำแล้วมันมันมันโพดน้ำมันเปลเปป่าก็เลยว่ามันแบบว่าขั้นสิเทพึ่งเทบ่ได้มันแล้วเกิน
เออ หยุดงานสองสามมื้อเลย
ก็เลยสั่งให้หยุดงานซะก่อน
อืม
เพราะว่าเฮ็ด
แล้วเฮ็ดได้สาเฮ็ดน่ะออกลายแล้ว
เฮ็ดนะออกน้ำก็บ่ทัน ออกว่านี่ก็จนค่ำเขาเมาจนค่ำเลย ถึงเอาไปขายนั่นแน่แต่ถึงเขาเมาเลยแน่
ออกออกออกอันออกบ่ทันคนบ่
มันออกบ่ทันคน
โลเท่าไรจะขายนะ
ฝากขายโลละสิบพัน
อืม
แต่เพิ่นเฮ็ดขายละถุงละถุงละห้าพันกีบ
อืมตรงหาพันหาพันพี่น้องเอ้ย
แม่น
อันปู่เพิ่นขายเฮ็ดพี่น้อง
บ่ได้ค่าน้ำ <laughs> ค่าน้ำแต่ว่าหันก็บ่ทันดอกปีหน้าคิดว่าสิลงอยู่ประมาณจักพันหนึ่ง
พอได้ค่าน้ำดอก อืมปีหน้าสิลงจากพันหนึ่งพุ่นนะ
เด้อหัวปีนี่ลองเบิ่ง
อืมจักมื้อนะลุงมันออกนะ
รวมแล้วพอดีสิบมื้อพอดี
ฮะ พันก้อนบ่
แม่น
แพงกระดักกระโดะลุงเอ้ย
พันก้อนก็แปดพัน ต้นทุนแปดพัน
มันสิได้กำไรอยู่ติ
กำไรหรือทุนก็ว่าง่ายว่า
กำไรทุน
เอาแบบเอาแบบมีกินแล้วก็มีพอได้ใช้ไปเรื่อยๆ
ถ้ามันได้กับไรบ่ มันก็อยู่น้ำเฮ็ด
เอออยู่น้ำเพชรได้กับไล่หรือว่าอะไรก็อยู่น้ำเพชร แบบว่าถ้าเฮ็ดออก
มันออกตลอดตอนนี้น่ะ
มันน่ะเก็บมันก็เบิด เบิดมันก็โจมาอีกมือนี่ก็สิมีอีกนี่พอมันนี่บ่ได้เก็บเช้านี่เบิดละ เบิดครับ มันก็เริ่มปรุงมาใหม่อีกนะ
เชื่อมันยังบ่ยังมันมันยังบ่สมบูรณ์ครับนะ
พ่อน้องแทนประเทศด้ามผ้าพี่น้องเอ้ย
เสื้อมันยังพิจารณานั่นแน่ บ่ทันเดินครับ
ลูกชายผู้ขานอนแล้ว นอนมันหมอบ่ได้สอนนะหมอ
จังว่านะ
ยากลุ่มหมอแน่
ตอนแรกคือสิได้ปรับดินได้อยู่มันก็สิเริ่มแห้งสิตามอันลงนะผมยังไปเล่นเป็นป้าเดียว
อื
ลงไปเหยียบ
ม
นี่ถึงนอนพักผ่อนแล้วมันนี่ก็ลุงนอนมาสามมื้อแล้ว ว่านเจ้าบ่ได้กินน้องงัวน้องงัวบ่แล้วหอว่านบ่หาน้ำเขาป้องงัวบ่ไปเขาป่าเมีย
นอนพักผ่อน เออเออ
บ่ได้ไปหาน้ำส่วนหมอนอนอย่างเดียวเลย
อืม
เขาเห็นแล้วเขาป้องเมียแล้วเนี่ยนะ
เขาป้องไว้ยังไงนะไปว่าไปเห็นในเสียงเธอหันคำว่านเนี่ย นั่นคือเสียงเธอนั่น
ได้น้องแล้วเขาไล่ออกมาส่ง
อืม
เออเขาไล่มาส่ง ชุดขับ
น้องงัวนี่ก็สำคัญได้น้องงัวนี่ก็ได้
ไปลงไปแล้ว
งัวอีแม่นะผูกไว้จนได้ลูกจนได้เบิดสามโต
เดี๋ยวว่าใครอยู่เนี่ยบนบนกินนอกมันใครแล้วเนี่ยบนกินนอกมันไปนอนเผาง่วงกับบนได้เผาซับดอก เธอน่ะกะ หาน้ำงัวเอานอนแล้วเอาอ่ะพักผ่อน
<laughs> เอ อ
ผมลงไปเรียนมาได้ก่อน
ไปพี่น้องแม่น้องแทนก็สิได้ลาเนาะพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนเนาะพี่น้องเนาะแม่น้องแทนกราบขอโทษขออภัยหลายลงคลิปช้าพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่วุ่นวายแน่พี่น้องเอ้ยลูกบ่ลูกชายแน่ลูกชายเพิ่นมีแต่ให้อุ้มก็ให้อุ้มหั้นนะ ก็เลยขอโทษขออภัยหลายๆนะพี่น้อง